อ่ะสวัสดีแฟนๆ YouTube ยุทธยาฟาร์มหอยเชอรี่สีทอง กันสุผู้สุคน ที่พี่ที่น้องมองเห็นอยู่ในกระชังในขณะนี้นะครับก็เป็น ลูกหอยเชอรี่สีทอง ที่ทางฟาร์มเฮาได้ อนุบาล เอาไว้ ใน กระชังซึ่งใช้เวลาอนุบาลอยู่ประมาณ หนึ่งเดือนครึ่ง นะครับหรือสี่สิบห้ามื้อ ลูกหอยเชอรี่สีทองที่พี่ที่น้องมองเห็นในขณะนี้นะครับ ก็เป็นผลผลิตของ พ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่สีทอง ใส่ลวกจิ้มกิโลกรัมละหนึ่งร้อย ที่ที่พี่น้อง ได้รับชมกันในคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งทางฟาร์มเฮาก็ได้นำเอามา เพาะเลี้ยงนำไข่ หอยเชอรี่สีทองที่ได้จากพ่อแม่พันธุ์ใส่ลวกจิ้ม มาเพาะขยายพันธุ์ไว้ใน กระชังโดยใส่ สาหร่ายผงชะโด เป็นอาหารขณะนี้เขาก็ได้อายุได้สี่สิบห้ามื้อพอดี นะครับต่อไปนี้นะครับมื้อนี้นะครับทางฟาร์มเฮาก็ อาสีมานำเสนอพี่เสนอน้อง เกี่ยวกับการ เลี้ยงขุนหอยเชอรี่สีทอง ในกระชังบก โดยใส่ใบกล้วย และก็หัวอาหารปลาดุกเม็ดเล็กที่เป็นจังไดนั่นครับ ขอเชิญพี่สนองมาติดตามรับฟังรับชมนำกันครับผม เอาขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราก็ต้องเตรียมกระชังนะครับใส่ระดับน้ำลงไปประมาณยี่สิบเซนนะครับ นำเอาลูกหอยเชอรี่สีทอง ที่ผ่านการอนุบาลแล้วนะครับที่พี่ที่น้องมองเห็นในขณะนี้นะครับ ก็จะเป็นไส้ขนาดปลายนิ้วก้อยปลายนิ้วชี้ของเฮานะครับ ซึ่งเฮาที่ใช้เวลาเลี้ยงขุนในกระชังนี้ อ่าต่อไปอีกประมาณสองเดือนนะครับ รวมแล้วทั้งอนุบาลทั้งเลี้ยงขุนก็จะเป็นสามเดือนครึ่ง นะครับ อ่า เฮาก็จะได้ใส่หอย เชอรี่สีทองประมาณใส่เหรียญ บาทก็มีครับมันตัวหน่อยนะครับสองบาทก็มีแล้วก็ห้าบาท เพื่อที่จะจำหน่ายขายเป็นรายได้ อ่าเป็นผลตอบแทนให้พี่ให้น้อง ในการเลี้ยงดูนะครับ พี่ที่น้องมองเห็นในขณะนี้นะครับก็เป็นใบกล้วยน้ำว้านะครับ ทางฟาร์มเฮาสิใส่ใบกล้วยน้ำว้านะครับ เป็น พืชอาหาร ในกระชัง อ่าบ่ใส่ใบพืชอื่นๆนะครับ เนื่องจากทางฟาร์มเฮาได้เคยทดลองมาแล้วนะครับ บ่ว่าจะใส่พืชน้ำอื่นหรือใบผัก ต่างๆที่ทำให้น้ำในกระชังเน่าเสียเร็วนะครับ ต้องเปลี่ยนน้ำเกือบคู่มือนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดตะไคร่น้ำ จับตามเนื้อตามตัวของลูกหอยเชอรี่สีทอง ซึ่งที่ทำให้ผิวของ อ่าเปลือกหอยเชอรี่สีทองบ่สวยงามนะครับ เราจึงใส่ใบกล้วยนะครับใบกล้วยที่มีประโยชน์ก็คือ อ่า นอกจากจะเป็นอาหารของ หอยเชอรี่สีทองซึ่ง มันก็จะมีธาตุโปรตีนและก็แคลเซียม อ่าช่วยในการเจริญเติบโต และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็เป็น ที่พักอาศัยนะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับในขณะนี้นะครับ ตามขอบกระชังนะครับลูกหอยบ่ว่าจะเป็นหอยน้อยหอยใหญ่นะครับ หอยเชอรี่สีทอง เขาจะชอบอาศัยตามขอบของกระชังนะครับ ที่นี่ขั้นเฮาใส่ใบกล้วยลงไปนะครับ ใส่ใบกล้วยลงไป มันก็จะเพิ่มพื้นที่อาศัยของ ลูกหอยของเฮาแทนที่จะอยู่แต่ข้าง เขาก็จะมาเกาะกินตามใบกล้วย ทำให้กระชังของเฮา ลูกหอยบ่หนาแน่นอยู่มุมใดมุมหนึ่งนะครับ ก็สิกระจายทั่วบริเวณกระชังนะครับ ที่นี่นะครับมาเว้าเรื่องคุณสมบัติของใบกล้วยอีกนะครับ คุณสมบัติของใบกล้วยนะครับ ก็คือทำให้น้ำในกระชัง เน่าเสียยาก นะครับ ก็คือมันลูกหอยจะทยอยกัดกิน ถ้าเป็นใบผักกาดนะครับบ่เกินสามมื้อนะครับ น้ำในกระชังนี่ก็จะ เกิดกลิ่นเหม็นเน่านะครับหรือน้ำเสีย เมื่อน้ำเสียแล้วมันก็เป็นขี้ไคลน้ำนะครับ เมื่อลูกหอยของเรากินอาหาร เข้าไปแล้ว ก็สิขับถ่ายออกมานะครับ ปนเข้ากันไปกันอีกนะครับก็จะทำให้น้ำเสียเร็วขึ้น แล้วตะไคร่น้ำก็จะมาเกาะตามเนื้อตามตัว ของลูกหอยเชอรี่สีทองทำให้ ไม่สวยงามนะครับบ่คือบ่สวยงาม ขายก็บ่เป็นราคานะครับ อาที่นี่หลักการในมื้อนี้นะครับที่เลี้ยงขุนหอยเชอรี่สีทองนะครับ อ่าก็คือใบกล้วย เอาให้นะครับประมาณ สามถึงสี่ ใบหรือห้าใบก็ได้นะครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ อ่าเดี๋ยวนี้ อ่า ลูกหอยเชอรี่สีทอง ของเฮานะครับกัดกินใบกล้วยบางใบนะครับก็ เหลือแต่ก้านนะครับส่วนใบใหญ่ๆกำลังกิน ทั้งข้างบนและก็ข้างล่างนะครับ อ่าที่นี่นะครับ ในใบกล้วยนะครับ ธาตุอาหารนะครับที่จะช่วยให้ลูกหอยเฮาเจริญเติบโตนั้นมันก็ บ่เพียงพอนะครับ ฉะนั้นทางฟาร์มเฮา จากการทดลองนะครับเลี้ยงมาหลายรุ่นแล้วนะครับ อ่าเฮาสิเสริมอาหารปลาดุกเม็ดเล็ก ซึ่งในหัวอาหารปลาดุกเม็ดเล็กนะครับ อ่าส่วนประกอบมันก็จะมีทั้งแคลเซียม มีทั้งสารอาหารพวกโปรตีน วิตามินและเกลือแร่ครบถ้วนนะครับ ซึ่งที่ช่วยให้ อ่าลูกหอยเชอรี่สีทองเฮา อ่าในกระชังนี้นะครับเจริญเติบโตได้ดี เปลือกแข็งแรงสีสวยงาม ฉะนั้นทางฟาร์มเราจึงได้นำเอามาเลี้ยง หอยเชอรี่สีทองควบคู่ไปกับใบกล้วย อ่า คือให้ อ่าหัวอาหารปลาดุกเม็ดเล็กทั้งตอนเย็นก็คือประมาณหกโมงแลงนะครับ อ่าคือหอยมันจะออกหากินยามค่ำนะครับ แต่การให้นะก็จะมีเทคนิคการให้นะครับ เอาอย่าให้เกินปริมาณนะครับ เกษตรกรบางคนให้มากเกินไปนะครับ อาญานลูกหอยบ่ใหญ่ แทนที่ลูกหอยสิ ได้กินอาหารอย่างดีกับ เป็นผลตรงกันข้ามนะครับทำให้ อาน้ำในกระชังเน่าเหม็นนะครับ ลูกหอยเจริญเติบโตช้า ลูกหอยตายไปในที่สุด ฉะนั้นการให้หัวอาหารปลาดุกเม็ดเล็กนะครับ อ่าเขาก็หว่านลงไปทั่วกระชัง ให้ในปริมาณที่น้อย และก็บ่อยๆครั้งนะครับ เบิ่งสังเกตเบิ่งก่อนเขากิน อ่าหมดแล้วหรือเหลือหน่อย เอาค่อยให้เพิ่มเติมนะครับ ที่ทำให้ น้ำในกระชังเน่าเสียยากนะครับ อ่าลูกหอยก็เจริญเติบโตได้ดี ซึ่งการให้หัวอาหารนี่เขาจะให้ทั้งตอนเช้า นำนะครับ คือให้ตอนแรกแล้วก็มาให้ยามมื้อเช้าประมาณหกโมงเช้านะครับ อ่าลูกหอยเขาก็ยังกินอาหารอยู่นะครับ ให้เพิ่มเติมลงไปในตอนเช้าอีกหน่อยนึง นะครับ เพื่อที่จะ ให้เป็นอาหารลูกหอยบางโต ที่เขากินยังบ่อิ่มตัวน้อยๆแย่งอาหารบ่ทันหมู่ เขาก็จะได้กินทันหมู่นะครับผม ฉะนั้น เมื่อให้อาหารลูกหอยไปแล้วนะครับ ประมาณห้าวันหรือเจ็ดวันนะครับ หรือแล้วแต่นะครับเราสังเกตเบิ่ง น้ำในกระชังเริ่มมีกลิ่น หรือ เริ่มเขียวคล้ำนะครับ เราก็ค่อยระบายน้ำในกระชังออก นะครับ เปลี่ยนน้ำใหม่ หรือจะให้ระบบน้ำล้นปล่อยน้ำเข้าไปในกระชัง แล้วมันก็จะล้นออกทาง ผ้ามุ้งเกี่ยวของเราเองก็ได้คือกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอฝากพี่ฝากน้องนะครับผู้ที่อยาก สิขุนหอยเชอรี่สีทอง ในกระชังบกด้วยใบกล้วยแล้วก็หัวอาหารนะครับ ขอตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในการให้หัวอาหาร ให้ในระดับที่พอดีนะครับ เพื่อให้ พ่อหอยกินอิ่มนะครับอย่าให้อาหารเกิน ปริมาณนะครับที่ทำให้น้ำเสียแล้วก็ลูกหอยเฮา เกิดตะไคร่น้ำพี่น้องสังเกตเบิ่งนะอันนี้เลี้ยงมาประมาณห้ามื้อนะครับ อ่าหกมื้อแล้วนะครับ น้ำในกระชังก็ยังบ่ มีปรากฏการณ์ว่าสิเสียนะครับน้ำยังใสสะอาดนะครับ เนื่องจากให้เฮาให้อาหารในปริมาณที่เหมาะสม อ่าสำหรับมื้อนี้ครับ อ่าทางฟาร์มเฮาก็ได้นำเสนอพี่เสนอน้องไป อ่าพอประมาณแล้วนะครับ ในสุดท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ที่ให้เกียรติติดตามรับชมเป็นอย่างดี อ่าคันถืออกถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เมื่อเด้อครับผม ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับผม